ขอให้ขับขี่ปลอดภัยร่ำร่ำรวยๆค่ะ
มีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะคะ
ร่ำรวยเงินทองมีเงินมาซื้อรถกับเราเยอะๆค่ะ
เฮงๆรวยๆ ปังๆ ยิ่งขึ้นไปเช่นกันค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์นะครับ
ขับรถคันใหม่ขอให้ร่ำร่ำรวยๆขนเงินขนทองนะครับ
ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขับขี่ปลอดภัย เดินทางไปไหนก็ปลอดภัย
คิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สมหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะครับ
เฮงเฮงรวยๆ แล้วก็ปังๆ ต้อนรับปีใหม่แล้วก็ตลอดไปเลยนะครับ
กิจการรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงสมปรารถนาทุกอย่างค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยชีวิตปังๆนะคะ
ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับผม
มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดปีนี้และก็ตลอดปีต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
รถที่ได้รับไปขอให้เป็นพาหนะในการนำเงินนำพาความร่ำรวย ทั้งเรื่องของสุขภาพ และก็เรื่องของเงินทองเข้ามาในชีวิตขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ลูกค้าทุกท่าน ดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ค้าขายร่ำรวยเจริญในหน้าที่การงาน
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2564 นะครับ ในโอกาสวาระดิถีปีใหม่นี้นะครับ ก็ขออาราธนานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับของจังหวัดอุบลราชธานี พระสยามเทวาธิราชนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านนะครับเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เดินทางไปไหนปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ แล้วก็ในโอกาสที่ ครบรอบ 150 ปีชาตกาลนะครับ บริษัทมงคลเซ็นเตอร์นะครับ มอบนะครับเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ ในโอกาส ยูเนสโกให้รางวัลด้วยนะครับ ก็แจ้งที่เจ้าหน้าที่ได้นะครับ ก็เราบูชามาให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สิ่งนี้ครับ ใส่หน้ากากเข้าหากันนะครับ ปีนี้นะครับ สวมแมสนะครับ ไปไหนก็ มั่นใจนะครับ ปลอดภัยทั้งคนอยู่ใกล้เคียงและตัวเราเองด้วยนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้นะครับโควิด-19 นะครับผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขตลอดปี 2564 ด้วยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ